สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับ วันนี้ นอกจากต้นไม้นิดนึงนะครับ ผมเรานอกเรื่องต้นไม้นิดนึงวันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำกับ เครื่องดื่มที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็หลายๆคนชื่นชอบเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนด้วยนะครับ นั่นก็คือชามะนาวนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เปิดร้านค้าอยู่นะครับ หรือว่าใครที่กำลังอยากจะ เปิดร้านน้ำชง หรือว่าใครที่อยากจะลองชงเองวันนี้ผมจะไม่มีการกักสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ อ่ะสำหรับชามะนาวนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูก็มี ชาสองตัวที่ผมใช้นะครับ ก็คือเป็นชาไทย ของยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ ชาของยี่ห้อนี้นะครับ ทำไมผมถึงต้องใช้สองตัวนี้มารวมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในส่วนของยี่ห้อนี้นะครับผมจะได้กลิ่นที่หอมชานะครับผมอันนี้ไม่มียี่ห้อไหนทำแล้วก็ได้กลิ่นที่หอมเหมือนเหมือนแบรนด์นี้เลยนะครับ แต่ว่าสีของเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ คือ อ่ารสชาติกลิ่นอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสีสวยมากครับผมถ้าเอาสองอันนี้มารวมกันก็คืออันนี้ได้ ได้กลิ่นได้รสชาติ อันนี้ได้สีมันจะ match กันแล้วก็ balance กัน มากๆเลยนะครับ ในส่วนของอัตราส่วนที่เราใช้นะครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง อ่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งส่วน อันนี้หนึ่งส่วนแล้วก็เอามารวมเข้ากัน แล้วก็มาทำเป็นน้ำชาออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ผมจะใช้อันนี้นะครับถ้วยถ้วยตวงนี้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเพื่อนๆจะใช้อะไรตวงก็ได้นะครับ แต่ได้ให้เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับหนึ่งส่วน อันนี้เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งส่วนนะครับ นะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ ชงน้ำชานะครับ เราจะใช้ ถุงกรองชาแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยดูอาจจะดูเก่าๆนิดนึง อันนี้ผมจะทำสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ผมจะใช้ช้อนขนาดนี้นะครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับ ใส่ในถุงกรองชาเรา นี่นะครับ ใช้แก้วเล็กดีกว่า แล้วก็สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่ สำหรับใครที่ อยู่ในช่วงมะนาวแพงนะครับ อยากลดต้นทุนในส่วนของการซื้อมะนาวสดนะครับผม สามารถใช้ผงมะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยี่ห้อนี้ได้นะครับ แทนกันได้แล้วก็รสชาติกลิ่นเหมือนกันแน่นอนครับผม แต่ว่าเราก็ยังมีมะนาวที่เป็นมะนาวสดนะครับผม เพื่ออรรถรสให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายให้เพื่อนๆใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงจะให้สีเพิ่มเติมขึ้นมาให้รสชาติ ที่ดีขึ้นกว่าน้ำตาลทรายขาวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะให้เลือกใช้น้ำตาลทรายแดง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีน้ำตาลทรายแดงสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้เช่นกันนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เตรียม ความพร้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาชงน้ำชากันเลยครับผม โดยใช้น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ขนาดของ น้ำชานะครับ ที่เราจะชงออกมาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม อันดับแรกเราจะต้องต้มน้ำชาและกลั่นน้ำชาออกมาก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า สีน้ำชาเริ่มสวยแล้วนะครับ สีสวยแล้วนะครับ เราไม่ต้องกรองหรือว่าไม่ต้องต้มน้ำไม่ต้องต้มชานานนะครับ เพราะว่าถ้าต้มชานาน รสชาติความขมของชาเขาจะออกมานะครับ ใส่แล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำชาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ถ้าไม่ถึงเพื่อนๆสามารถเติมได้นิดนึงนะ เพราะว่าไม่ น้ำชาเราเข้มข้นอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราทำน้ำชากรองน้ำชาออกมาเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ หลังจากที่เราคนน้ำตาลละลายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ผงมะนาวนะครับ ผงมะนาวเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ หนึ่งช้อนชาพูนๆนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือป่นไปนิดนึงนะครับ เกลือป่นนี้ ปลายช้อนชาพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ชิมดูนะครับ ได้ในรสชาติที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามและก็เพื่อความมีกลิ่นมะนาวนะครับผม เราจะใช้ หั่นมะนาวอีกนิดนึงนะครับ บีบมะนาวลงไป นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ตักน้ำแข็งเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับผม อันนี้คือเทคนิคต่อไปนะครับ ให้เราตักน้ำแข็งครึ่งแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ เทชาที่เราทำลงไปนะครับผม แล้วก็คนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ตักน้ำแข็งเติมลงไปให้เต็มแก้วนะครับ ตักน้ำแข็งเติมลงไปให้เต็มแก้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชามะนาวแล้วก็เพิ่มมะนาวสไลด์ไปหนึ่งชิ้น โอเค แล้วก็ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะครับ เนี่ยแหละครับ ชามะนาว ง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถ ทำ ทานที่บ้านได้ชงดื่มที่บ้านได้หรือว่าสำหรับใครที่กำลังอยากจะเปิดร้านหรือว่าจะเอาไปเป็นสูตรปรับปรุงที่ร้านสามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับผม ผมการันตีว่าผมไม่มีกั๊กสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ชื่นใจ รับรองว่า ลูกค้าล้นร้านแน่นอนครับผม หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็รอลุ้นกันว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาทำ เครื่องดื่มอะไรกันดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sorry ass D J.